สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวซูไฮนี มูซอนะคะ สาขาบัญชี ส่วนเพื่อนเราชื่อ
เช่นกันคุณนามค่ะ อยู่สาขาการจัดการและธุรกิจค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัดคลิปอธิบายเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันค่ะ ไปชมเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ คือเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือภาษีทางตรงที่บุคคลธรรมดาต้องเสีย ก็ต่อเมื่อเรา เงินได้บุคคลธรรมดาของเราถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดค่ะ การคิดภาษีนะคะจะมีการหักลดหย่อนก็คือตัวอย่างเช่น คู่สมรสที่ไม่มีเงินได้เราก็สามารถเอามาหักลดหย่อนกับเราได้ ก็คือเราสามารถหักลดหย่อนจากคู่สมรสได้ 60,000 บาท แล้วก็บุตร 30,000 บาท กรณีบุตรที่ คลอดกรณีบุตรบุคคลที่2คลอดหลังปี 2564 เราสามารถหักลดหย่อนได้ 60,000 บาทต่อคน
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ ค่าเลี้ยงดูบุพการีบิดามารดาก็สามารถหักลดหย่อนได้ คนละ 30,000 บาท รวมกันก็จะเป็น 60,000 บาทค่ะ แล้วก็ อย่างเช่น เบี้ยคนพิการก็จะสามารถหักลดหย่อนได้ 60,000 บาทเช่นเดียวกัน
ค่ะ แล้วเงินบริจาคสามารถลดหย่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เงินบริจาคนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 กรณีก็คือ 1 บริจาคทั่วไปก็คือบริจาคอะไรก็ได้ ใครก็ได้ค่ะ แล้วก็ 2 คือบริจาคกับโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ บริจาคกับโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนนะคะ เราสามารถเอามาหักลดหย่อนได้ 2 เท่า
บุตรนี้สามารถหักลดหย่อนได้ทุกคนไหมคะ
บุตรนี้กรณีบุตรชอบด้วยกฎหมายเราสามารถหักได้ทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบุตรชอบธรรม บุตรชอบธรรมก็สามารถหักลดหย่อนได้ แต่กรณีที่ไปรวมกับบุตรชอบด้วยกฎหมายแล้ว
อืม
เกิน 3 คน หมายถึงว่าบุตรชอบธรรมเป็นคนบุคคลที่ 4 จะไม่สามารถลดหย่อนได้ก็คือได้แค่
ค่ะ
3 คน เมื่อไปรวมกับ บุตรชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เงินได้พึงประเมินนะคะ จะแบ่งออกเป็น 8 ประเภท
ค่ะ
ซึ่งสถาปนิกที่เพื่อนอยากเป็นในอนาคตนะคะ ก็คือจะอยู่ในหมวดที่ 6 ก็คือเงินได้ประเภทที่ 6 ซึ่งเงินได้ประเภทที่ 6 นะคะ จะแบ่งออกเป็น 6 อาชีพ ซึ่ง 6 อาชีพนี้จะแบ่งออก2เปอร์เซ็นต์ในการหักค่าใช้จ่ายจะแบ่งออกเป็น2กรณีนะคะ ก็คือกรณีที่ 1 ก็คืออาชีพหมอ เราจะหักค่าใช้จ่ายจากอาชีพหมอเป็น 60% แล้วก็อีก 5 อาชีพที่เหลือเราจะหักเป็น 30% ค่ะ
แล้วห้าอาชีพที่เหลือที่หัก 30%มีอะไรบ้างคะซู
ก็คือจะมีหนึ่งนะคะก็คือสถาปนิก วิศวะ แล้วก็นักบัญชี นักกฎหมาย แล้วก็นักศิลป์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการหักค่าใช้จ่ายของอาชีพอิสระ คือเราจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้2แบบ ก็คือ1แบบเหมา2ก็คือจ่ายตามจริง ค่ะ ซึ่งเราที่เรามี2แบบเราสามารถเอา2แบบนี้เรามาคิดภาษีว่า แต่ละแบบเราเสียเท่าไหร่ แล้วก็เราเอามาเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนจ่ายน้อยกว่ากัน เราก็จะยื่นแบบที่น้อยกว่า เราก็จะได้เปรียบตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วอาชีพสถาปนิกต้องเสียภาษีกี่ครั้งคะ
อาชีพสถาปนิกนะคะ คือเราต้องยื่นภาษี2ครั้ง ก็คือครึ่งปีแรกเราต้องยื่นแบบหักค่าใช้จ่าย หักค่าใช้จ่ายก็คือเราจะยื่นเป็นภงด 94ค่ะ
ค่ะ
เป็นครึ่งปีแรก ซึ่ง ภาษีการยื่นภาษีครึ่งปีแรกนี้เราจะยื่น หลังจาก ครึ่งปีแรกผ่านไปก็คือวันที่1กรกฎาคมถึงวันที่30กันยาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอถึงสิ้นปีเราก็จะยื่นภงด90ต่อ
อ๋อค่ะ
ค่ะ การคิดคำนวณภาษีนะคะจะแบ่งออกเป็น2วิธี ก็คือ1ก็คือวิธี1ก็คือหักลดหย่อนปกติได้เลย
ค่ะ อืม
ก็คือสามารถหักได้ทุกประเภท แล้วก็วิธีที่2เราจะหักลดหย่อน กรณีที่เงินได้พึงประเมินประเภทที่2ถึงประเภทที่8ค่ะ แล้วก็กรณีที่ไม่เกิน 5,000 บาท เราจะคิด ตามวิธีที่1ค่ะ
ค่ะ
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไปปิดกล้อง2คน อันนี้อะไร อาชีพอิสระอาชีพสถาปนิก ไม่ยื่นแบบใดบ้าง จริงแล้วเปล่า แล้วเหรอ อันนี้ภงดยื่นครึ่งปีสามารถยื่นภายในวันที่เท่าไหร่1กรกฎาคมเธอตอบอันไหนนี้ตอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เลิศ หุย
ตูม2.8
1 2 3 4 5 6 7 7เต็ม8เลิศ
เก่งว่ะ
7เต็ม8อะค่ะ นี่